Preview.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดมะเกลือกาญจนารักษ์วิทยา จังหวัดนครปฐมค่ะ
พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
จะมาให้ความรู้ให้กับน้องๆอนุบาลหนึ่งค่ะ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
ตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งอย่ามาวิ่งอะไรกันเราจะตบมือพัน
อันนี้เป็นน้องๆชั้นอนุบาลอะไรเอ่ย
อนุบาล
อนุบาลหนึ่ง
หนึ่งเก่ง
มีเพื่อนตอบคนเดียวเอง
Preview.
ได้อนุบาลกัน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ
อาเซียนรู้จักปะคะใครรู้จักอาเซียนยกมือขึ้น เก่งจังเลย
อาเซียนคืออะไรไหน
อาเซียนคืออะไรใครตอบได้
อาเซียนนะคะก็คือการที่ประเทศต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยเนี่ย มาร่วมมือกันช่วยเหลือกัน เดี๋ยวน้องรู้จักประเทศไทยเปล่า
ไหนประเทศอันไหนธงอันไหนประเทศไทยอันไหนประเทศไทย
อันไหนธงอันไหนธงชาติไทย
อันไหนธงชาติไทย เนี่ยประเทศไทยใช่ไหมคะประเทศไทยอ่ะก็จะมีเพื่อนๆเห็นป่ะมีเพื่อน
หลายประเทศเลย
ประเทศไทย
หลายๆประเทศใช่ไหมคะเข้าใจใช่ไหม
อ่ะ ไหนลองนับว่ามีทั้งหมดกี่ประเทศ
นับสิใครนับได้
นับตามธงชาติเลยมีทั้งหมดกี่ประเทศ
อ่ะนับ นับเร็ว หนึ่ง
ไหนนับเร็ว
มาช่วยเพื่อนนับหน่อย
นู่น
ข้างหลังด้วย
เกิน 11จะเห็นใช่ไหมคะว่ามีทั้งหมด 11ธงใช่ป่ะแต่ว่าความจริงแล้ว ในอาเซียนเนี่ยมีทั้งหมด
10 ประเทศ
10 ประเทศ 10 ประเทศนะ
อ้าวแล้วเกินมาจากไหนธงนึงอ่ะ อ้าว
ใครรู้บ้าง
ใครเกินไหนตรงไหน
ใครอันไหนไม่ใช่ธงชาติ
ไหนเกิน
อันไหนเกิน
คนไหนเกินคนไหนเกิน
คนไหนเกิน อ้า
ไม่ใช่
วคนนี้เกิน
นี่สีม่วง
อ๋อ
แล้วนี่ประเทศอะไรอ่ะ
อันนี้ประเทศอะไรอ่ะทั้งหมดมีทั้งหมด10ประเทศแล้วรวมกันเป็นอาเซียนซึ่งนี่แหละค่ะคือธงอาเซียน
เนี่ยธงอาเซียน
นี่
อ่ะเด็กๆอันนี้ธงอะไร
ใช่
เป็นรูปอะไรคะ
รูปอะไรอ่ะ
เหมือนถ้วยมาม่าเนาะ
เหมือนมาม่า
อันนี้ก็คือธงชาติที่ทั้ง10ประเทศเนี่ยใช้ร่วมกันนั่นคือเป็นธงอาเซียนแบบนี้นะคะอย่างนี้จะเรียกว่าธงอาเซียน
ทวนใหม่ไหม
ทีนี้เมื่อกี้ยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าตกลงอะไรประเทศอะไรกันแน่ อ่ะประเทศไทยมีเพื่อนทั้งหมดกี่ประเทศนะ
ประเทศไทยมีเพื่อน9
ประเทศไทยมีเพื่อนทั้งหมด 9 ประเทศรวมกับประเทศไทยก็เป็น 10 ประเทศ คราวนี้มีประเทศอะไรบ้างเอาทีละคนเลยดีกว่า จำได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ประเทศอะไร
มีวงกลมสีขาวตรงกลางเรียกว่าประเทศ
ประเทศอะไรคะ
ประเทศอะไรประเทศอะไร
ประเทศอะไร
ประเทศลาว
ลา
ไหนพูดสิ
ว ลาว
ลาวประเทศลาวนะคะ ประเทศไทยพี่นะ ประเทศลาว อ่ะต่อไปพี่บนหัวพี่ ประเทศเวียดนามเอ้ย ประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เอาใหม่พูดดังๆอีกรอบนะคะ ดีมาก
อันนี้
อันนี้ สิงคโปร์ สิงคโปร์
อันนี้
ประเทศ
ประเทศไทย
เอาพูดพร้อมกันเอาใหม่ อันนี้ ประเทศพม่า เอาใหม่ประเทศพม่า ประเทศพม่าเป็นแบบนี้นะ มีดาวตรงนี้ด้วย
ใหญ่
อันนี้ต่อไปประเทศเวียดนาม พูดพร้อมกันประเทศเวียดนาม
เวียดนาม
อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง อันนี้ประเทศฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
เอาใหม่
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อันนี้ประเทศบรูไน
บรูไน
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 อันนี้มาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซีย
ประเทศข้างหลัง
กัมพูชา
หันหันหัน
กัมพูชา
กัมพูชา
อ๋อใครจำได้บ้างอันนี้ประเทศอะไร
อะไรอะไรพี่บอกแล้วอะไร
อ่ะ
อะไร
อาเซียน
ไปตรงนี้ ไหนสีเหลือง ไปเร็วระบายเร็วจะเสร็จแล้ว
ขาวแล้ว
อย่าให้ออก
เอ๊ะคนอื่นเขาเสร็จแล้ว เสร็จพอดีเลยอ่ะ
เอ๊ะจีจี้เก่งจังเลยจีจี้เหลือสีอะไร
เหลือสีขาวเหลือสีแดงเหลือสีขาว
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีเหลืองอันนี้สีขาว
จีจี้นี่สีเหลือง สีอะไร สีอะไรสุดท้าย สีอะไรครับ
เหลือดาวเดียวแล้ว
ของหนูสีขาวไม่ต้องระบายก็ได้มีสีขาว
นี่ประเทศอะไรนี่ประเทศอะไร ประเทศอะไรคะ มาเลเซียอันนี้ประเทศอะไรพี่ยอดนี่อะไรกัม พี่ยอด
Preview.
เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วอันนี้เราจะทำแล้วค่ะอันนี้ธงอะไรคะนี่ที่ธงครู
อะไร
เลย
อาเซียนเก่งมาก
อันนี้อ่ะธงอาเซียนใช่ปะ
ใช่ปะ
รับรางวัลเลย
อันนี้อันหนึ่ง
อันนี้ของคนนี้ก่อนอันนี้ธงอะไรคะ
ธงอะไรธงอะไร
ประเทศอะไร
นี่ที่หนูระบายอ่ะ ประเทศอะไร ประเทศบรูอะไร บรูไน ใช่ไหม
พูดอีกครั้งหนึ่งบรูไน รับไปเลยค่ะดูว่ามีลูกธงติดด้วยนะ
เย้
ค่ะอันนี้ธงอะไรที่ของครู อะไร
อาเซีย
ถูกต้องหนึ่งคำถามนะตอบอีกคำถามหนึ่งอันนี้ของประเทศอะไรคะ
มาเลเซีย
มาเลเซีย รับของรางวัลไปเลย อันนี้ประเทศอะไร ประเทศอะไร
คนรู้สึก
กำอะไรประเทศอะไร
ของเราไม่สีแดง
กัมพูชาสีอะไรคะ สีชมพู
เอาสีแดง
ตอบครูก่อนอันนี้ประเทศอะไรคะโอ้กัมพูชา โอ้ โอเค ของหนูสีอะไรนี่มีรูปธงชาติด้วย
สีแดง
ประเทศอะไร
เอา
มาเลเซีย พร้อมกันตอบพร้อมกัน คราวนี้ถามทีละคนนะอันนี้ธงอะไรบ้าง
ประเทศอะไร
เฮ้ย ลาวอันนี้ธงอะไร
อินโดอาเซีย
อินโดนีเซียอันนี้ธง
อะไร
ตอบครับ อินโด อ๋ออินโดนีเซียอันนี้ประเทศอะไรไหนช่วยพูดเลย ลาว
ธงอะไรธงอะไร
ธงไทย ธงอะไรที่พี่มุกใส่นั่นน่ะ
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรธงอะไร
อ้าวมาแล้ว
เร็วเร็วเดี๋ยวตอบไม่ได้เร็ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงนั่งลงรับรางวัลกันดีกว่า
รับรางวัล หัวนี่ยังเหรอ อ่ะถามก่อนตอบพร้อมกันเลยนะดังๆนะอันนี้ธงอะไร
อาเซียน
เอาด้วยเอาด้วยธงอะไรนะ อาเซียนอันนี้ถามทีละคนนะ ธงประเทศอะไรคะ สิงคโปร์เอาสีอะไรเอาสีอะไรถูกต้อง
ไหนไหน
สีอะไร สีฟ้าไหม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ธงประเทศอะไรตอบดังๆเลย
ประเทศไทย
ประเทศไทยเก่งมากเอาสีอะไรคะ สีชมพู สุดท้าย
คิว
ประเทศอะไรคะตอบดังๆประเทศไทยสีอะไรคะ
นักคิวนี้นี่ธงอะไรลูก
เมื่อกี้ธงอะไร
อันนี้ธงอะไรอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อะไรอะไร โอเค
Preview. Preview.
Preview. Preview.